แผ่นดินไหวกรุงเทพมันไม่ใช่ เจ็ดจุดเจ็ด ทุกคนมันเป็น แปดจุดสอง ริกเตอร์ เราเช็คจากเพจกรมอุตุนิยมวิทยา แปดจุดสอง ริกเตอร์ และมันก็มี after shock ถึง เก้า ครั้ง เดี๋ยวเราจะแปะให้ทุกคนดู ถ้าใครกลับเข้าห้องแล้วอย่าลืมเช็ครอยร้าวรอบๆห้องดูนะ ว่ามันมีรอยร้าวเกิดขึ้นใหม่บ้างหรือเปล่า แต่ตอนนี้มันอยู่ช่วงเฝ้าระวังทุกคน คือตอนที่มันเกิดแผ่นดินไหวอะเราอยู่ห้องแล้วมันแบบโยกอย่างเงี้ย โยกโยกตอนแรกเราคิดว่าเตียงเราจะพัง เพราะว่าเตียงมันโยกไหมทุกคน พอเรายืนขึ้น เอ้า แผ่นดินไหวนี่ว่าเรารีบคว้ากุญแจแล้วก็ปิดห้องแล้วก็วิ่งลงมามีแค่โทรศัพท์กับกุญแจห้องแค่นั้น ตอนเนี้ยคือเราแบบผวามากคือ ทุกคนต้องเก็บของสำคัญอะเอาไว้ในถุงเดียวแบบว่าถ้ามันเกิด after shock ขึ้นมาหลังจากนี้ ทุกคนก็จะได้แบบมีถุงแล้วก็คว้าแล้วก็วิ่งออกไปได้เลยนะทุกคนเตรียมตัวไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ดีที่สุดนะคะ